เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวจะลวกกินกับ ปิ้งแซลมอนนะคะ อาหารเย็นเรา ทำสลัดค่ะวันนี้กินกับ ปิ้งแซลมอน แตงค่ะแตง มะเขือเทศจ้ะ ไหนก็ไม่ได้เชี่ยวชาญนะคะ พอทำได้ ให้ครอบครัวนะง่ายๆ แครอทขูดค่ะ โรยไปแล้วค่ะ สามจานอีกแมทอยู่ ลูกชายเขายังไม่มา ใส่กระท้อนลงไปจ้ะ ปิ้งปลาค่ะ ปลาแซลมอน เสิร์ฟข้าวค่ะฮ้อน